ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสว่างแดนดิน ขอนำเสนอ รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาววิรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสว่างแดนดิน กิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธงเคารพธงชาติ ทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ นางสาววิรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสว่างแดนดิน พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ พร้อมทั้งกล่าวอุดมการณ์รักชาติ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การประชุมทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ เพื่อมอบนโยบายในการจัดการศึกษา การสรุปผลการดำเนินงานโครงการ กิจกรรม รวมทั้งประเมินผลการจัดกิจกรรม และรับฟังข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปปรับปรุงในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไป พร้อมทั้งวางแผนการดำเนินงานโครงการ และกิจกรรมที่จะจัดขึ้น นางสาววิรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการสกรอำเภอสว่างแดนดิน พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมโครงการประชุมปฏิบัติการตรวจสอบ จี พี เอ พี อาร์ และการรายงานผู้สำเร็จการศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิต สกรจังหวัดสกลนคร นางสาววิรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการสกรอำเภอสว่างแดนดิน พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล วางพวงมาลา และจิตอาสา เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมราชนบพิตร นางสาววิรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการสกรอำเภอสว่างแดนดิน และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมบริจาคช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัย อัคคีภัย เนื่องจากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านครอบครัว นางอัมพรยินดี นักศึกษากศนตำบลคำสะอาด ณ บ้านนาดินจี หมู่หก ตำบลคำสะอาด อำเภอสว่างแดนดิน นางสาววิรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการสกรอำเภอสว่างแดนดิน พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ที่ว่าการอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร นางสาววิรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการสกรอำเภอสว่างแดนดิน พร้อมด้วยนางมนัสวินีณรงค์ชัย นายวีรยุทธภาลพงศ์ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามข้อตกลง พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโคสิต สกรจังหวัดสกลนคร เพื่อทราบแนวทางและทบทวนการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามข้อตกลง พี เอ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานตำแหน่ง และมาตรฐานวิทยาฐานะ ภาระงานที่กคศกำหนด และกำหนดข้อตกลงร่วมกันเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด สกรจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยโพลกองเสง ผู้อำนวยการสกรจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี นายวิทยวัฒน์บุราณครูกศนตำบลโคกศรีเข้าร่วมพิธีอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่บ้านของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บ้านเมืองโนนอก หมู่เจ็ด ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดยมีว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไครบุตรเป็นประธานในพิธีเปิด นางสาววิรัตน์โมกมูล ผู้อำนวยการสกรอำเภอสว่างแดนดิน พร้อมด้วยนางมนัสวินีณรงค์ชัย นายวิรยุทธ์ภารพงศ์และนางสาวอิมฤทัยเพิดฤทธิ์เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพ การเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้เรียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโคสิตสำนักงานสกรจังหวัดสกลนคร เพื่อจัดทำแนวทางพัฒนาองค์ความรู้ด้านการเผยแพร่แหล่งเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ พร้อมจัดทำหลักสูตรในการเข้าถึงความรู้ของครูและบุคลากร สำนักงานสกรจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยโพลกองเสงผู้อำนวยการสกรจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี นายวิทยาเนื่องจากจันทร์ครูกศนตำบลสว่างแดนดิน เข้าร่วมการประชุมดำเนินการโครงการประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลสว่างแดนดิน โดยมีนางระยาลือชัยสา นายกเทศมนตรีตำบลสว่างแดนดิน เป็นประธาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสว่างแดนดิน ขอขอบคุณครับ